สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวชมย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลากันนะครับ และทริปนี้นะครับ1วันนะครับเราสามารถไปเที่ยวไหนได้บ้างนะครับ มีจุดไหนที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ ขอเริ่มต้นสถานที่แรกเลยนะครับทุกคน นั่นก็คือโรงสีแดงฮับโฮหินตามภาษาจีนนะครับ ซึ่งเป็นโรงสีข้าวในอดีตนะครับ ตั้งอยู่บริเวณถนนนครนอกนะฮะ เป็นสถานที่สีข้าวเปลือกนะครับ ให้เป็นข้าวสารด้วยเครื่องจักรนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่ถึง 107 ปีนะครับ เมืองสงขลาในอดีตขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ ด้วยกลุ่มชนชาวเชื้อสายจีนนะครับ หลายตระกูลและมีการค้าขายกับเมืองปีนังนะครับ ปัจจุบันโรงสีข้าวนะครับ ก็ได้กลายเป็นสถานที่ให้ชนรุ่นหลังนะครับ เข้ามาศึกษาความเป็นมาของคนในอดีตนะครับ ถัดมาใกล้ๆนะครับ ก็เป็นชุมชนย่านเมืองเก่านะครับ แหล่งรวมสถาปัตยกรรมที่ชวนน่าหลงใหลนะครับ ที่สะท้อนถึงความมั่งคั่งของคนในอดีตนะครับ การก่อสร้างอาคารบ้านเรือนในสมัยนั้นนะครับ ก็ได้รับการผสมผสานศาสตร์แห่งเชิงช่างโบราณอันมีเสน่ห์นะครับ หลอมรวมเข้ากับวัฒนธรรมนะครับ ทั้งไทยจีนมุสลิมและตะวันตกนะครับ ไว้ให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสความงดงามของเมืองสงขลานะครับ และอีกทั้งยังเป็นจุดแหล่งรวมจุดถ่ายภาพสตรีทอาร์ตนะครับ ที่น่าทึ่งและสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นอีกด้วยนะครับ และยังไม่แค่นั้นนะครับ ย่านนี้ยังมีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง แหล่งที่นักท่องเที่ยวมายังสงขลาจะต้องเข้ามาไหว้สักการะบูชาเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี้นะครับ ตั้งอยู่บริเวณถนนนางงามนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เวลาเที่ยงนิดหน่อยนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของเมืองสงขลานะครับ ที่บนเขาตังกวนนะฮะ โดยระหว่างทางที่ขึ้นไปนั้นนะครับ ก็ได้แวะถ่ายภาพกับวิหารแดง ศาลาประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่สร้างขึ้นในพ.ศ. 2432 ก่อนที่เดินไปต่อยังจุดสูงสุดของเขาตังกวน สถานที่ประดิษฐานพระเจดีย์หลวง และเป็นจุดที่มองเห็นเมืองสงขลาได้ 360 องศาอีกด้วย ครับตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาบนถึงยอดเขาตังกวนแล้วนะครับ เป็นที่ตั้งประดิษฐานของเจดีย์หลวงบนเขาตังกวนนะฮะ เห็นไหมด้านหลัง วันนี้เราสามารถมองเห็นวิวของเมืองสงขลานะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ และฝั่งนั้นนะครับที่เห็นอยู่นะฮะด้านโน้นน่าจะเป็นที่ตั้งของเมืองสงขลาเก่าเมื่ออดีตนะครับ และก็ได้มีการย้ายเข้ามาสร้างเมืองใหม่นะครับ ที่ตำบลบ่อยางนะครับ ก็คือตรงนี้นี่เองจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับของเขาตังกวนนะที่มองเห็นฝั่งหัวเขาแดงนะครับ ทัศนียภาพบนนี้ ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าจะเห็นเป็น หาดสมิลาด้วย แล้วก็เกาะหนูเกาะแมว โอเค เดี๋ยวจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ หาดสมิลากันต่อเลยนะครับ ครับก็ก่อนที่จะไป หาดสมิลานะครับ ผมก็นึกขึ้นได้ว่าบนเขาแดงก็จะมี โบราณสถานอีก2ที่นะครับ ที่ น่าจะขึ้นไปสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้โอกาสดีนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเลยนะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ทางขึ้นไปบนเจดีย์สองพี่น้องบนเขาแดงนะครับ และนี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ที่ข้างล่างเขาบอกว่าประมาณ600ขั้นเอง ถึงแล้วใช่ไหมดำ ขอบคุณมาก และนี่นะครับทุกคนก็คือ จุดชมวิว บนหัวเขาแดงนะครับ ที่มองเห็นอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ และกว้างมากนะฮะ คนนี้ตั้งอยู่บนเขาแดงนะครับ เป็นโบราณสถานเจดีย์องค์ดำและองค์ขาวนะฮะ และนี่ องค์ขาวนะครับ โอเค บรรยากาศก็ สบายวันนี้ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ วันนี้ เพื่อไม่ว่างสายเดียวขึ้นมาบนเขาเลย ทีแรกก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะขึ้นบนเขาคนเดียวเนี่ยนะ ผมเป็นคนที่กลัวลิงด้วยกลัวว่าจะเจอลิงแล้วก็จะทำให้เราไม่กล้าขึ้นมา แต่ทางเดินก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ก็วันนี้ชนะความกลัวนะครับ โดยการขึ้นบันไดมา600กว่าขั้นนะครับ บน เขาแดงวันนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้ว1ขั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม บรรยากาศของหาดสมิลานะครับ จุดขายของจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้อากาศดีทะเลน่าจะสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่หาดสมิลากันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นไกด์นำขึ้นไปเจดีย์ของเรานะครับ ชื่อว่าเจ้าดำเนาะ ไปแล้วเสร็จงานแล้ว มาส่งแค่นี้ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หาดสมิหลานะครับ จุดแลนด์มาร์คของชาวสงขลานะครับ ก็เป็นนางเงือกสีทองนะครับ นักท่องเที่ยวมาสงขลานะครับช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นี่เป็นบรรยากาศของหาดสมิหลานะครับ ในช่วงเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ แดดไม่ร้อนนะครับวันนี้ น้ำก็ใสนิดนึง
ไอ้ กลัวแล้ว
เดี๋ยวไปชมนางเงือกกันดีกว่าครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของหาดสมิหลานะครับ ในช่วงวันหยุดนะฮะ ต่อมานะครับสำหรับสงขลานะครับ ผมก็มีที่พักนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มาเยือนสงขลานะครับ ก็ ขอแนะนำเลยกับที่พักทับปารานะครับ โอเคเดี๋ยวจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักนะครับ เราไปดูว่าทับปารานะครับ จะมีบรรยากาศลักษณะแบบไหนนะฮะ ครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักทับปารานะครับสงขลานะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณสวนตุลเท่านั้นเองนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักกันดีกว่านะครับ ว่าทับปาราเนี่ยบรรยากาศสไตล์ Country Home เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30แล้วนะครับ เพิ่งจะถึงที่พักเนาะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องพักนะครับ สไตล์ Country Home เป็นบ้านไม้นะครับ และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ โห ห้องน้ำกว้างมากครับทุกคน ห้องน้ำหรือสนามบาสครับเนี่ย อันนี้เป็นเรือนวิลล่า2นะครับทุกคน และจุดไฮไลท์ของ ที่ทับปาลานี้นะครับ ทุกเรือนจะมีสระ ว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ บริเวณด้านนอกของวิลล่า2นะครับ ก็จะมีสระ ว่ายน้ำส่วนตัวนะฮะ แล้วก็ด้านนอกนั้นก็จะเป็นวิวของอ่างเก็บน้ำสวนตูนนะครับ เป็นบริเวณที่ใช้ในการพายเรือคายักนะฮะ ก็สำหรับค่าที่พักนะครับ เริ่มต้นที่ 2,800 นะครับ ต่อคืนนะครับ เพื่อนๆคนใดที่สนใจเข้ามา พักที่ทับปาลานะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านทางเพจทับปาลาได้เลยนะครับ โดยพิมพ์คำว่าทับปาลาภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้หน้าเพจนะครับ ก็หลังจากที่เช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้ที่ทับปาลานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงแล้วนะครับ ยังมีสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ยามค่ำคืนนะครับของสงขลานะครับ ที่จะพาไปนะครับ ก็คือถนนคนเดินสงขลาแต่แรกนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินหาอะไรกินกันนะครับ ที่นั่นนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับ และตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา2ทุ่มแล้วนะครับ หลังจากวันนี้นะครับที่ผมได้พาทุกคนนะครับไปเที่ยวตามมุมต่างๆของสงขลามานะครับ และแล้วก็ถึงเวลาหาอะไรลงท้องกันสักทีนะครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือถนนคนเดินสงขลาแต่แรกนะครับ แหล่งรวมตัวของวัยรุ่นนะครับที่เข้ามาจับจ่ายเพื่อซื้อของกินของใช้นะครับ และถนนคนเดินแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกปากท่านะครับ ใกล้หอนาฬิกานั่นเอง เพื่อนๆที่จะมานะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าถนนคนเดินนี้นะครับ เปิดแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือวันศุกร์และเสาร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ และที่นี่นะครับนอกจากเป็นแหล่งของกินแล้วนะครับ ก็ยังเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าวินเทจนะครับข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อนอีกด้วยนะครับ หากเพื่อนๆมีโอกาสมาเยือนสงขลานะครับ ก็อย่าลืมแวะมาเดินเล่นเช็คอินนะครับ ถ่ายรูปที่นี่ด้วยนะครับ สำหรับการนำเที่ยวสงขลาในทริปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ และพบกันใหม่ในกับการเดินทางในครั้งหน้านะครับสำหรับทริปนี้ก็สวัสดีครับ
เอกชัยศรีวิชัย นักร้องลูกทุ่งราชาปากใต้ ถ้าสมมติมา อกหักจากปากใต้ การโลกพวกเอง ลงมาตู้ตัวเอง เป็นสมัย